หารือกันว่าทิศทางการเมืองจะเป็นยังไง นะคะ ก็คุยกันว่าเออความจริงก็แต่แกบอกว่าคือคือ ทางบางพลัดเนี่ยสกเนาะสกเนี่ยค่อนข้าง active นะคะก็ดูแลชาวบ้านแล้วก็ดูแลชุมชนเนี่ยค่อนข้างดี ก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนาะทิศทางของทางการเมืองคนที่เป็นสสก็อาจจะแบบเน้นอยู่ในสภาไม่ได้มาพื้นที่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเอ่อ แล้วก็ในการดูแลพื้นที่อาจจะเป็นของสกหรือเปล่า อาจจะเป็นการแบ่งบทบาทชัดเจนไปอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นรูปแบบการ บริหารและดูแลประชาชนที่เป็นรูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับการเมืองแบบใหม่ที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็คุยกันว่าเออจะเป็นรูปแบบไหนยังไงเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นเนาะเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเออมันมันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วมันอาจจะไม่ใช่เงี้ยบางทีมันก็อาจจะดีก็ได้ อย่างที่บอกอ่ะมันเราก็ต้องรอดู สวัสดีค่ะ เห็นซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลยไม่อยากรบกวนอาจารย์ลุงขอบคุณนะคะ ซ่อมสำเร็จไหมอ่ะ เย่ ว่าต้องกินน้ำแม่เปิดให้ ไม่มีมือ
ไม่ใช่เจนะ
เย็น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 
<laughs>
ขอบคุณครับ
โอ้ แต่ว่าก็เนาะหนูหนูเป็นห่วงแค่ชาวบ้านเนี่ยแหละแต่ว่า ถ้าความจริงถ้าด้วยโครงสร้างมันถ้าสกเขาดูแลนี่ก็สบายใจ
อืมอืมอืม แต่คราวที่แล้วกล้องก็ก็แพ้ท่านจักรพันธ์ไปนะ
ใช่ค่ะ
ก่อนนู้นน่ะนู่น
ตอนนี้ก็ลงเพื่อไทย
เออเออเออไทยเออ
อันนั้นเขาเพื่อไทย ครั้งนี้ต้องบอกว่ากระแสเขาแรงอะเนาะ
อืมก็เป็นที่กระแส
กระแสเขาแรง ค่ะ
อืม แต่กล้องไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ลงพื้นที่
อย่างที่บอกมันอาจจะเป็นโมเดลใหม่ไปแล้วก็ได้อาจารย์
เออแต่เราก็ลองดูนะ
ลองดู
แค่แค่สี่ปีลองดู
ค่ะ
แล้วเราก็จะไม่รู้ไง เออถ้าให้คนที่เขาเลือกให้เขารู้ ให้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใครจะไปรู้อาจจะดีก็ได้นะอาจารย์
ก็เราไม่แน่ไงเรายังไม่เห็น
อย่าเพิ่งทิ้งความหวัง
เออเพราะเรายังไม่เห็นอะไรเลยไง
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นไอ้ไอ้ที่ รัฐบาลแท้ๆมีใครอะไรแน่นอน
ยังเขาก็ยังวุ่นวายพยายามจัดตั้งกันอยู่เนาะ
เออก็ยังอยู่เราก็เอาใจช่วยเขาอะนะ อืม
คือหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ตัว
อืม
ประชาธิปไตยในประเทศไทยมันไม่ได้จบแค่เพียงแค่โหวต
อืม
เนาะเสร็จแล้วมันก็มีกระบวนการเข้าสู่รัฐสภาซึ่งความจริงไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ
อืม อืม
ประเทศอื่นมันก็มีกระบวนการก่อนที่จะมีการจัดตั้งอีก
เออ ใช่อืม
แต่ว่า ถ้ามองกันผิวเผินคือท่องจำกันไปว่าประชาธิปไตยมันจบเพียงแค่เป็นเสียงประชาชนมันไม่ใช่ไง
อืมอืม
อืม
มีขบวนการเยอะ
ใช่ มันเป็นโครงสร้างที่ถูกสร้างมาเพื่อแบบมองให้ครบทุกมิติอะค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ ความเข้าใจว่าไอ้กระบวนการประชาธิปไตยในไทยมันยังเข้าใจกันไม่ถ่องแท้สักเท่าไหร่
อืม ใช่ แต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยแท้จริง เป็นบางเรื่องนะ
พัดลมไหมคะเสียเปลี่ยนได้ค่ะ
อื ม อ๋อ
มีไหมคะ มีเสียไหมพัดลมมาเปลี่ยน
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลย อันนี้คือเอาไปซ่อมแล้วก็เอามาขายเหรอคะ
อะไรนะคะ
เอาพัดลมไปซ่อมแล้วก็เอามาขายเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เอาพัดลมเสียมาเปลี่ยนได้
อืม
แล้วเราก็คืนของเก่าให้บริษัทไป
อ๋อ อ๋อ
มีไหมมีเสียไหมคะ
ไม่มี
มีอยู่ที่บ้านน่ะ
<laughs>
<laughs> เลยถามเป็นข้อมูลไว้วันหน้าหนูมาใหม่
อ๋อไม่เป็นไรถามได้คือเราก็คุยกันอย่างเงี้ย
อ่ะแม่อยู่บ้านอยู่ไหนอยู่ในนี้ป้า
ค่ะ
บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
ไม่ใช่อย่าง
โอ้ยบ้านอยู่สาธุประดิษฐ์ค่ะไกลไม่ใช่อยู่แถวนี้พระรามสาม
นั่นไง โอเคเราจะได้เจอกันอีกไหมเนี่ย
ก็มากับรถมากับรถบริษัท
อ๋อรถเขาก็ปล่อยมาตามจุดๆใช่ไหม
อ๋อนี่มากับบริษัทฮาตาลิ
มาเขาจะส่งเป็นจุดแต่ตรงนี้จะลงกันสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นจุดจุด อืม
อ๋อ
แล้วยี่ห้อนี้ก็เป็นของฮาตาลิอย่างเดียวเหรอ
รับแต่แค่ของฮาตาลิปะคะ
เอาใหม่
แต่นี้เป็นคนพิการหูไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
รับแต่ของฮาตาลิใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ คืออะไรก็ได้ถ้าแบบลูกค้าชอบมิตซูอะไรเอาก็มาให้เขาได้ เพราะมันแพง
อืม
ที่ซื้อแพงมากๆ ไม่มีคนซื้อนะ
อ
อืม
จะพูดให้คุณฟังอ่ะ
ืม
เดี๋ยวนี้แพงพัดลมแพง
มันแพงอ่ะหน้าร้อนยิ่งแพง
อื มอืม
อันนี้พอประมาณ อย่างนี้ก็ยังพันกว่าบาทนะ
อ๋อ
ถ้ามิตซูมันจะเป็นพันสามพันสี่คนก็ไม่ซื้อแล้วอ่ะ
อืมอืม
เขาก็ไม่รู้บางทีเราอ่ะ ตีราคาของเก่าไปสองร้อยแล้วเพิ่มเป็นพันอ่ะเขาก็ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอา
อืมอืมอืม
บางคนอย่างอย่างคุณพี่เอาเขามีตังค์เนี่ยอยากได้เข้าใจไหมคะ
อืม
บางคนเขามีตังค์เขา เขามีตังค์จำกัดนะนี่พูดจริงๆเขาก็ไม่เอาแพงไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เอาอย่างนี้ เปลี่ยนไปบางทีเพิ่ม